ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับเพราะธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลตามกฎหมายเนี่ยเขากำกับดูแล Exchange นะครับที่อยู่ภายใต้กลต.แต่การทำธุรกรรมแบบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมชัยวัฒน์ สถาวรวิจิตรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพระราชชน วันนี้ผมขออภิปรายเห็นด้วยนะครับแล้วก็ตั้งข้อสังเกตต่อการปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติ ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับเพื่อให้สอดคล้อง ตามข้อเสนอแนะของคณะทำงานปฏิบัติการทางการเงินนะครับหรือที่เรียกว่า แฟต เอฟ ซึ่งซึ่งเป็นองค์กรสากล ที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดมาตรฐาน ในด้านการฟอกเงินนะครับแล้วก็การสนับสนุนผู้ก่อการร้าย ซึ่งถ้าเรามาดูสาระสำคัญนะครับท่านประธานครับในครั้งนี้ในการ แก้ไขพระราชบัญญัตินี้ ก็จะมีการแก้ไขถึงความผิดมูลฐานนะครับเพื่อให้ครอบคลุมตามข้อเสนอแนะข้อแนะนำของ แฟต เอฟ นะครับซึ่งในการแก้ไขครั้งนี้เราได้มีการเพิ่มความผิดมูลฐานที่เกี่ยวข้องกับสื่อลามกอนาจารเด็กตามประมวลกฎหมายอาญานะครับความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารความผิดเกี่ยวกับการยักยอกฉ้อโกงหรือประทุษร้ายต่อทรัพย์ หรือกระทำการทุจริตนะครับตามกฎหมายว่าด้วยสัญญาการซื้อขายล่วงหน้านะครับแล้วก็กฎหมาย การประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ความผิดเกี่ยวกับการเรียกดอกเบี้ยอัตราเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับการร่วมกันหรือสมยอมในการเสนอราคาของหน่วยงานรัฐนะครับ ข้อสังเกตที่ผม อยากจะตั้งในการแก้ไขนะครับว่า ในการแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับเราแก้ไขความผิดมูลฐานไปแล้วเนี่ยความผิดมูลฐานเหล่านั้นเนี่ยครบถ้วนตามวัตถุประสงค์เป้าหมายและสอดคล้องตามที่ทางองค์กรระหว่างประเทศหรือ แฟต เอฟ เนี่ยนะครับได้ ให้ข้อเสนอแนะไว้แล้วหรือยังนะครับ การกำหนดความผิดมูลฐานที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ อันนี้เป็นปัญหาเฉพาะอาจจะไม่เฉพาะหรอกครับเพราะว่าเป็นปัญหาทั่วโลกแต่สำหรับประเทศไทยมันรุนแรงร้ายแรงมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ความผิดมูลฐานที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวมถึงแก๊ง call center การหลอกลวงต่างๆนะครับ ควรจะ ถูกกำหนดเป็นความผิดมูลฐานด้วยหรือไม่นะครับ การแก้ไขความผิดมูลฐานในบทนิยามนะครับถ้าเรามาดูในมาตราสามวงเล็บยี่สิบใช้ข้อความเกี่ยวกับความผิด อันเกี่ยวกับการกระทำ ที่ไม่เป็นธรรมเกี่ยวกับการซื้อขายสินทรัพย์นะครับตามกฎหมายว่าด้วย การประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับอันนี้เราเป็นที่ทราบกันดีครับว่าธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าจะคริปโตหรือ stable coin เนี่ยถูกเอามาใช้ ในการ ก่ออาชญากรรมหลอกลวงนะครับแก๊ง call center หลังจากที่อาชญากรเนี่ยหลอกลวงเหยื่อแล้วเหยื่อ หลงเชื่อโอนเงินไปยังบัญชีม้านะครับบัญชีม้าเหล่านั้นก็จะถูกโอนไปยังบัญชีคริปโตต่างๆแล้วก็จะมีการใช้ stable coin นะครับในการเป็นเครื่องมือในการยักย้ายถ่ายโอนสินทรัพย์ที่หลอกลวงจากเหยื่อเหล่านี้เป็นจำนวนมากนะครับ ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเรามียอดซื้อขายนะครับเอาเฉพาะที่ผ่าน Exchange ที่ถูกกลตไทยเนี่ยกำกับดูแลนะครับปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยยอดซื้อขาย stable coin ครับ ห้าแสนกว่าล้านนะครับ ห้าแสนกว่าล้านบาท เป็นยอดที่เยอะมากนะครับสำหรับ stable coin มันน่าสงสัยมากครับว่า stable coin เหล่านี้มันมาจากไหนนะครับแล้วมันถูกใช้เพื่ออะไร ดังนั้น จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ในการออกกฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนี้นะครับจำเป็นที่ต้องมา อุดช่องโหว่ในการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยทำธุรกรรมนะครับเพราะมีการทำธุรกรรมที่เรียกว่าเป็นธุรกรรมแบบ พี ทู พี ซึ่ง ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับเพราะธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลตามกฎหมายเนี่ยเขากำกับดูแล Exchange นะครับที่อยู่ภายใต้กลตแต่การทำธุรกรรมแบบ พี ทู พี ครับท่านประธานคือการโอนสินทรัพย์ ดิจิทัลระหว่างบุคคลนะครับโดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยโอนกันตรงๆครับ เหมือนเรามาซื้อขายเจอกันแลกเปลี่ยนกันตรงๆนะครับคนหนึ่งโอนเงินอีกคนหนึ่งโอนสินทรัพย์ดิจิทัลไปไม่มีการผ่าน Exchange นะครับซึ่ง มี Exchange ต่างประเทศครับหลายแห่งถึงแม้การซื้อขายนี้จะไม่ผ่าน Exchange นะครับแต่ก็ไปประกาศไปลงประกาศขายหาคนซื้อคนขายกันได้นะครับใน Exchange ต่างประเทศ แล้วก็ วิธีการซื้อขายแบบ พี ทู พี นี้นะครับก็คือจะถูกใช้ ในการฟอกเงินเป็นอย่างมากนะครับผู้กระทำผิดก็มักจะ เอาสินทรัพย์ ดิจิตอลเนี่ยครับไปแลกเป็น เอาสินทรัพย์ที่เป็นเงินนะครับมาแลกเป็นดิจิตอลผ่าน พี ทู พี แล้วก็โอนออกไปผ่าน private wallet นะครับซึ่งไม่ได้อยู่กับ exchange ซึ่งมีการใช้ stable coin เนี่ยแหละครับเป็นตัวกลางในการโอนเหล่านี้ดังนั้นนะครับกลไกสำคัญที่ จะต้อง ถูกนำมาใช้นะครับป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ในยุคที่สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยนะครับถูกใช้ในการโอนเงินเขาไม่ได้โอนเงินเขาไม่ได้ขนเงินสดกันแล้วนะครับเขาใช้สินทรัพย์ดิจิทัล สิ่งที่ต้องมาใช้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า travel rules ครับอันนี้เป็นไปตามข้อแนะนำข้อที่สิบหกของ เอฟ เอที เอฟ นะครับ travel rules คืออะไรครับท่านประธาน ไม่ได้เป็นกฎของการไปท่องเที่ยวนะครับอันนี้เป็นข้อกำหนดที่กำหนดให้ผู้ให้บริการทางการเงินนะครับก็คือผู้ให้บริการสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย ต้องจัดเก็บ ต้องแชร์ข้อมูลของผู้ส่งและผู้รับนะครับสินทรัพย์ดิจิทัล ไปพร้อมกับการทำธุรกรรมทุกครั้งนะครับที่มีการโอนเงินหรือโอนสินทรัพย์ดิจิทัลข้ามประเทศครับ ก็อยากจะตั้งคำถามครับว่าทำไมเราถึงไม่ระบุ สิ่งเหล่านี้นะครับลงไปใน กฎหมายของประเทศไทยนะครับปปงควรจะมีการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดให้ Travel Rule เป็นข้อบังคับสำหรับ ผู้ให้บริการสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยหรือไม่นะครับแล้วเมื่อไหร่เราจะมี ข้อมูลกลางนะครับฐานข้อมูลกลางสำหรับ ให้ผู้ให้บริการสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมาใช้เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อทำให้เกิด Travel Rule ในประเทศไทยขึ้นสักทีประเทศเพื่อนบ้านเราทำกันหมดเรียบร้อยแล้วครับท่านประธานครับเหลือประเทศไทยเนี่ยแหละครับที่ยังไม่ได้ทำอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือปัญหาการยึดอายัดสินทรัพย์ดิจิทัลครับ สินทรัพย์ดิจิทัล ถูกใช้ในอาชญากรรมถูกใช้ฟอกเงินกันอย่างแพร่หลายนะครับในยุคปัจจุบันแต่ เรายังขาดอะไรครับเรายังขาด กฎหมายนะครับ มารองรับการยึดอายัดสินทรัพย์ดิจิทัลโดยตรงนะครับทำให้เกิดช่องว่างทางกฎหมายเจ้าหน้าที่รัฐส่วนใหญ่ครับก็ยังขาดเครื่องมือขาดเทคนิคในการฝึกอบรมและดำเนินการตรวจสอบ wallet นะครับแล้วก็ตรวจสอบการโอนเงินที่บันทึกอยู่บนระบบบล็อกเชนอย่างมีประสิทธิภาพครับ ดังนั้น ประเด็นเรื่องของการยึดอายัดสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยก็ควรจะต้องมีอยู่ในการแก้ไข กฎหมายของปปงด้วยเช่นกันนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ ผู้ มีกรรมสิทธิ์หรือผู้ รับผลประโยชน์โดยแท้จริงนะครับหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Ultimate Beneficial Ownership นะครับ อันนี้ หลายประเทศนะครับที่มีมาตรการป้องกันการฟอกเงินอย่างแข็งแกร่งเนี่ยเขา สร้าง implement ส่วนนี้กันแล้วนะครับว่าผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินหรือผู้ให้บริการธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยนะครับ ต้องมีความโปร่งใสในการที่จะ ระบุนะครับตรวจสอบถึง ยู บี โอ Ultimate Beneficiary Ownership ได้นะครับแต่ของประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้มีกฎหมาย บังคับ ให้อำนาจในส่วนนี้นะครับดังนั้นเพื่อให้การป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินของประเทศไทยนะครับเกิดผลอย่างสัมฤทธิ์นะครับจึงขอ ให้ข้อเสนอแนะนะครับทั้งทั้งสามเรื่องที่กล่าวไปนะครับใน การอภิปรายนี้นะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะชนะได้คือมีอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่งเราต้องขยันกว่า อันที่สองเราต้องแม่นกว่า และอันที่สามเราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่า แล้วก็เร็วกว่า อันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา